สุ่มนอนบ้านทีมงาน อี พี แปดครับ
ไม่เอาวงล้อมาแล้ว วงล้อ
วงล้อไม่ใช่ครับ อี พี นี้
อ้าว
ทำไมอ่ะ
เพราะ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายครับผม
พี่จะปิดช่องเหรอ
ทุกครั้งสุ่มนอนบ้านทีมงานจะมีคอมเมนต์เสมอไปบ้านพี่เป็ดหน่อย
ว้าย
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเลย
มาตื่นแล้ว
มาวันนี้แหละที่หนูรอคอย
ไม่ไม่ฟังก่อน
ไปเลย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 
อุ้ยเสียงพร้อม
ไปเลย
ฟังก่อนฟังก่อนเมื่อไม่นานมาเนี้ยมีคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านเรามาบุกรุก
อ่ะฮะ
อ๋อ
บ้านเราที่มาได้อะก็เป็นเพราะว่าเราถ่ายคลิปเกี่ยวกับบ้านเยอะไป
อ่ะฮะมีบ้านเหรอ
ใช่ไหมครับก็เลยแบบไม่ไม่อยากแบบไปถ่ายบ้านที่แบบพ่อแม่อยู่แต่ว่าคือชีวิตพี่เนี่ยมีสอง part มันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่แบบเข้าสู่ช่วงหัวนมเริ่มแตกพาน <laughs> ช่วงวัยรุ่นมันเป็นช่วงมันเป็นช่วง
ว้าว
อ่ะ
มันน่าจะ
วัยรุ่น
ฮะ
คือตอนเด็กๆอ่ะนอนกับพ่อแม่
มันน่าจะมีคำอื่น
อืม
เด็กทุกคนแหละใช่ไหมเด็กๆทุกคนจะนอนกับพ่อแม่แต่มันจะมีช่วงหนึ่งครับทุกคนที่พอเราเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น
ใช่ อ่า
เราจะอยากนอนคนเดียว
อ่าฮะ
เราอยากได้ความ private พี่อ่ะไม่สามารถพาพวกเราอ่ะไปนอนในวัยเด็กได้แต่พี่คิดว่าพี่สามารถพาพวกเราไปนอนที่ช่วงวัยรุ่นของพี่ได้โอ
ทำไมกูขำวะ
มีเป็นช่วงด้วยนะ
โอเคไหมอ่ะ
โอเคได้โอ้ยหนูพร้อมเสมอแหละที่ไหนก็ได้บ้านพี่เป็ดอะ
แต่แต่ไม่ ไม่แต่บอกก่อนนะว่าที่นอนตอนเนี้ยมันอยู่ไหมเพราะพี่ก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
บ้านรวยไงมีหลายที่ไง
มันที่บ้านใช่ไหม
มันไม่ใช่บ้านมันคือเป็นร้านเกมคุณเคยได้ยินว่าที่แบบพ่อกับแม่เราอ่ะจะไม่ค่อยให้เราไปที่ร้านเกมผู้ใหญ่จะคิดว่าร้านเกมเนี่ยจะเป็นแหล่งมั่วสุม
โมสุม
ใช่
ใช่ไหมพ่อกูเลยสร้างร้านเกมมันเลยแล้วคนมั่วสุมก็มาร้านเกมกูแล้วกูสนิทกับมัน <laughs> ก็ตอนแรกจากกูต้องเอาตัวกูไปหาพวกที่แบบแม่ไม่ชอบตอนเนี้ยทุกคนมาหากูเลยกูไม่ต้องไปแล้วพวกซุม
มั่วสุม อ่ะฮะ ดีแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในสายตา
แต่ว่าตอนเนี้ยร้านเกมมันไม่ได้เป็นร้านเกมแล้วเป็นโรงพิมพ์
โอ้ พิมพ์ข่าวพี่เป็ดหน้าหนึ่งได้เด็ก
ไม่แล้ว
ได้ปะ ได้ปะ
ไม่มันไม่ได้หนังสือพิมพ์ป้ายไวนิลป้ายโปสเตอร์ทำรูปแบบอะไรอะคริลิกป้าย
อ๋อ เอาป้ายมาแปะหน้าประตู
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไร
ให้คนมาอีก
ก็เดี๋ยววันมึงจบเดี๋ยวกูทำป้ายให้
เอา
เออเอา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 
แนนนี่ดอกเห็ดอู้ละลาพร้อมเบอร์โทรแสดงความยินดีนั่นแหละแต่ก็เดี๋ยวพาไปนอนที่นั่นแต่ว่าพี่นอนเมื่อประมาณตอนพี่แบบมสองอ่ะ
โอเค อ่ะฮะ
ตอนนี้กูสามสิบเอ็ดพี่ไม่รู้ว่าพ่อพี่อ่ะโละห้องนั้นหรือทุบทิ้งไปทำอย่างอื่นหรือยังเพราะพี่ก็ไม่ได้กลับนานแล้ว
ถ้าโลแล้วคือนอนไม่ได้
คิดว่า
โอเค
เดี๋ยว
คิดว่า
ไม่เป็นไร
ผมลองมาผมลองมาเครื่องพิมพ์ก็ได้
ได้ไปก็ดี
อ่ะแต่ถือว่าก็ถือว่าเป็นอำลา อี พี สุดท้ายแล้วกันแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้นอนเพราะว่าตึกมันนานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงแต่เดี๋ยวพาไปดูลองไปอยู่แล้วกันที่พี่อยู่ตอนเด็กๆมันเป็นโรงพิมพ์เล็กๆเออ
ใช่โอเค โอเคไป เอาเอากุญแจรถเลย
ขยันแปลกๆว่ะ
สตาร์ทรถเลยสตาร์ทรถเลย
กระตือรือร้นแปลกๆว่ะไอ้พวกเนี้ย
ไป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 อุ้ยรีบดิเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจรีบไปรีบไป
รีบเลยรีบเลย ไปดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะไปดิรอ
เฮ้ยหรือนอนบ้านคนอื่นดีวะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เป็ดแล้วดูถึงบ้านปุ๊บทำตัวเจียมเจียมเลย
หน่อยเลย
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยววันนี้หนูรับหน้าที่เองมาค่ะเริ่มจากเราจะเข้าบ้านยังไงเหรอพ่ออยู่ไหม
ไม่อยู่
แม่
ไม่อยู่
พากูมาทำไมนี่ อันนี้คือทำอะไรเหรอ
นี่ไง ต้องอธิบายก่อนไหมครับหรือเข้าเลย
ต้องอธิบายก่อนค่ะ
เขาต้องพาเดินรอบบ้านก่อน
ไหนรอบรอบบ้าน
ไหนรอบบ้านเดินยังไง
หรือรอบบ้านเลยไงที่บอก
พี่เอกก็ต้องนำดิ
ไม่คือต้องบอกก่อนเนี่ยคือเป็นตึกแถวสองตึกซึ่งข้างๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้มีนี่ปล่อยให้เช่า
อ๋อ
เออปล่อยให้เช่าเพราะตรงนี้เป็นหัวมุมไง
ทำเลดี
ใช่พ่อผมคนจีนเขาจะแบบเวลาซื้อพวกแบบตึกอ่ะ
อือฮึ
เขาจะแบบ
หัวมุมใช่
หัวมุมเพราะหัวมุมมันจะได้เปรียบกับทุกคนแล้วก็เรื่องจริงนะเพราะว่า
มันได้หลายมุม
มึงรู้ว่าเซเว่นเช่านะ
เซเว่นเหรอ
ที่เออเนี่ยเซเว่นจะเช่า
อ๋อเหรอ
เดือนละแสน
ก็จะเจ๊งเลย
เป็นเป็นมึงมึงปล่อยปะ
ปล่อยดิ รอเลยอ่ะ
นั่นแหละเพราะเป็นหัวมุม
อ่ะฮะ
อย่างแต่ว่าเพราะ
แต่พ่อไม่ขาย
ใช่เพราะว่ามันนานไงเผื่อเพราะเพราะอายุเยอะแล้ว
อ๋อ
ก็เลยอะไรอะ
เปล่าไม่มีอะไร โอ้โหอย่างกระโจนในพวกนี้แต่อันนี้มันสองห้องเหรอทำไมมันกว้างจังอ่ะ
นี่ไงมาดูนี่ดิ
อ๋อมันเป็นด้านด้านข้างเหรอ
ใช่สองห้อง
อ๋อยาวไปอย่างนี้
เออ ใช่จริงๆอ่ะข้างบนอ่ะทำห้องเช่า
อ๋อแล้วตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ไม่มีละอันนี้น่าจะมี
แล้วเห็นมีไฟเปิด
มีมีมีคนอยู่ทีมเอ็นคนงานไง
อ๋อ
อยู่เฝ้า แม่รู้แม่กูบอกอย่างว่ากูมา
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ยี
ออโต้
ดยีดประตูออโต้
หนูก็พูดแล้วหนูก็พูด
อันนี้น่าทำใหม่กูก็ไม่เข้าใจ
ว้าว
อุ้ยลูกพ่ออุ้ย
ไอ้จ้า นี่นี่
อุ้ย
นี่พีกว่าหันมานู่นนู่น
อุ้ย
นู่น เย็นแมว
คนหล่อคะนอนนอนก็คือตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมพี่เป็ด
เยอะ ตอนแรกไปร้านเกมตั้งแต่แบบตึกเนี้ยประมาณมหนึ่งแล้วก็ร้านเกมจริงมาตอนมสองทำมาถึงประมาณพี่อยู่มมสี่เครียดอัปเกรดเพราะร้านร้านคอมอะเอ้า
อ่าฮะ ใช่แพงด้วย
คือมันคือทุกคนเข้าใจว่าร้านคอมอะตอนแรกมึงมีคอมแล้วอะ
อืม
เงินดีแต่ว่าพอเวลาผ่านไปอะคอมมันช้า
มันแล้วมันต้องอัพตลอด
คอมมันต้องอัพทุกคนแรมอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยทำให้ก่อนร้านเกมมันเยอะมันแข่งขันสูงครับทุกคนแล้วก็ผมเริ่มนิสัยไม่ดีเพราะว่าได้ติดเพื่อนติดพาโดดเรียนนู่นนี่นั่น
อ่าพ่อก็เลยเลิกเลย
เออพ่อพ่อก็เลยแบบก็ไม่ได้เลิกแต่ว่าก็ไม่ได้อัปเดตแล้วพอไม่อัปเดตคอมมันช้าคนก็เริ่มเริ่มทยอยทยอยจนมาถึงประมาณสักมสี่มห้าก็มาทำเป็นโรงพิมพ์อันนี้เป็นโต๊ะแม่ผม
อ๋อแต่คือส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คือทำแบบพวกไวนิล
ใช่ใช่ครับแล้วก็แม่จะนั่งเก็บตังค์แต่ก่อนตรงนี้ไม่มีเว้ยอันนี้ได้ที่เพิ่งทำใหม่กู
เพิ่งทำมา ก็เป็นก็ป้องกันโควิด
แล้วก็ด้านนี้นี่เป็นรูปสมัยแบบ
เออคือเข้ามารู้เลยนะร้านใคร
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเฮ้อไงตอนแรกไม่มีพอเป็นยูทูบเบอร์ปุ๊บมีอันนี้บอกเลยนะอันนี้คือเดิมๆเลยนะเมื่อตอนพี่อยู่มสองเป็นยังไง
อ่ะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นเหรอ
นี่คือสภาพนี้เลย
ใช่ผมเชื่อก็ดูเก้าอี้เฮ้ยไม่ใช่ดูตู้เย็น
มาดูตู้เย็น
อ๋อแต่น่าจะไม่ได้
อันนี้ก็คือแช่เหมือนเดิมเลย
ใช่
อุ้ยเอาเย็นอยู่เหรอ
เย็นดิ
เย็น
อุ้ยอุ้ยเย็นไหนแล้วไปเดินไหนได้บ้างเนี่ยอุ้ยนี่นี่รถนี่
เฮ้ย อันนี้นี่คือสมัยตัวแรงที่สุดในร้านเกมแล้วหรือเปล่าอันนี้คือเครื่องแม่ที่ไว้แบบว่าคิดเงิน
ไม่ไม่บอกก่อนคอมไม่ค่อยซื้อใหม่นี่จะเป็นแบบพวกแบบที่จับมาร้านเกมหมดเลยจริงๆอ่ะพอเรื่องทำร้านเกมอ่ะจะไม่ทำแล้วจะจะปล่อยให้คนอื่นเช่าแล้วแต่ว่ากลัวแม่ว่าง
อ่าฮะ กลัวแม่ว่าง
อ้าวกลัว อ้าวกลัวเมียไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋อ
ก็ก็เลยก็เลยทำ
ก็ตลาดไง
มันไม่ได้เยอะไงให้คนคุมปุ๊บมันจะมีเรื่องเงินแบบสมมติมึงให้จ้างคนแบบมึงมาโอ้โอ้ลำบากแล้วมันเป็นเงินสดเลยของแบบเนี้ยมันถูกปะล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะมันมันเก็บยาก
เหรียญมึงเคยไปถ่ายเอกสารป่ะ
วันละสิบบาท
เคย
ห้าบาทสิบบาทคนมาถ่ายไม่รู้ว่ากี่คน
ใช่
ก็เลยต้องติดกล้องวงจรปิด
อ๋อ กล้องวงจรปิดนี่มีทุกรุ่นนะไม่รู้ว่ามี night vision หรือเปล่า ขออภัยแม่รับซื้อประกันทุกชนิด
แสดงว่ามาขายบ่อยมาก
อ่า
อันนี้มึงเหมือนจะน่าจะเพิ่งเลิกงานเพราะยังเย็น
อุ้ยยังเย็นอยู่เลย
เฮ้ยเย็นอยู่เลย
ๆที่เนี้ยเออเลิกงานประมาณหกโมงทุ่มนึงใช่
อุ้ยรูปนี้พี่เป็ดเด็กจัง
นานแล้วอันนี้จะเป็นแบบโต๊ะแม่ครับ
ดูรูปพี่เป็ดดิ
ไม่ไม่แม่มีสองอันไงอันนั้นตอนคุมงานนี่เรามีนี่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  มีทุกรูป
โอ้ผม บอกเลยว่าแบบทุกอย่างมันคือกำลังใจของที่บ้านนะเพราะจะมองแม่ออกตอนนี้
รูป
ลูกไม่ค่อยกลับบ้านอ่ะ
รูปพี่เป็ดแบบเยอะมาก
นี่อยู่นี่คติพ่อกู
ขยันซื่อสัตย์อดทนสม่ำเสมอ
เข้าใจไหมเดี๋ยวกูจะติดนี้มั้ง
ไม่อ่าน
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่เป็ดขยันเล่นเกมนอนกินอย่างสม่ำเสมอ
อ่ะห้องเนี้ยคือตอนแรกอ่ะห้องเนี้ยคือห้องเล่นเกมเว้ย
อ่ะฮะ
ตอนแรกเป็นอย่างนี้ห้องเนี้ยคอม
คอม
ฝั่งนู้นน่ะเกมเพย์ อ๋อมีเกมเพย์ด้วยเออ
อ๋อแยกกันเหรอมีเกมเพลย์ด้วยเหรอ
มี
วิตึงอยู่นะ
รวยนี่หว่า
มี มีตอนแรกอะตอนแรกฝั่งมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อ่า
ยาวเลยมึงเห็นร้านเกมมาสองแถวเป็นห้องแบบนี้เลยนะยาวเลยสองฝั่งแต่ว่าตอนนี้นี่อาจจะแบบการทำใหม่
อ่า
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้ดีมากมันเป็นคอมแบบเคยเข้าร้านปิ้นงานใช่ไหมล่ะ
ก็คือแค่ปริ้นงานแต่ว่า
เออเขาปิ้นงาน
ใหม่แค่ไหนทุกคนดูดินี่คือมีลิ้นชักนะผมไม่เคยเจอนะรุ่นนี้พี่เปาพี่เปาเคยเห็นไหมครับรุ่นนี้
ซี พี ยู
ไม่แต่คือพอเข้ามาร้านปริ้นร้านเนี้ยกูไม่รู้จะอ่านกฎไหนก่อนดี เยอะเหลือเกินโอเค
อันนี้ก็เป็นห้องปิ้นงาน
โอเคค่ะต่อ
โอเคครับ
ที่
ไปเลยห้องนอนดีกว่า
เดี๋ยวไปไปฝั่งหนึ่งกันไหม
เอามีอีกฝั่งเหรอ
มีเหรอ
นี่ไง
ถ่ายเอกสารเชิญห้องนี้
ได้ไงอ่ะ เห็นไหมอ่านอีกแล้วต้องอ่านนะเออมามาที่นี่ต้องเป็นคนรักการอ่านพอสมควรนะคะทุกคน
ขอความกรุณานั่งรอด้านในได้ครับ
โอ้ย
ว้า วนี่ใหญ่เลยนะ
พี่เวียไปลากคนละตัว
ทำเล่นไปตัวเป็นล้านนะอันนี้ใช้ไหมครับพอดีที่สตูมันเล็กไปไปเลยละกัน
จริง
ไอ้เชี่ยเครื่องอะไรเครื่องละล้านด้วย
ใช่บอกแล้วเป็นล้านเป็นล้านในแดนเป็นล้าน
ใช่เหรอ เครื่องแพง
ไม่รู้เป็นนานแล้วนานแล้วนานแล้ว
เป็นล้านเป็นล้าน
แต่มึงรู้ป่ะว่าพ่อกูอะซ่อมเป็นนะ
แพง จริงเหรอต้องเครื่องบินอ่ะนะ
เอออันเนี้ยเก่าดูดิเดือดก็น่าจะกำลังซ่อมอยู่ตรงนี้ไง
โหทุกคนเผลอๆมีโมเพิ่มเลย ใช่เลย
ตอนนี้ได้นี่แล้ว
โมให้เร็วเหรอ
พูดแต่นี้เครื่องใหม่มาน่าจะอัปเกรดเพราะแต่ก่อนมีมีแค่สองเครื่องตอนนี้มี
นี่อันเนี้ยปิ้นไวนิล
สี่อ่านี่ทำไวนิลได้ครับ
อันนี้น่าจะใหม่
นี่ทำไวนิลอันเนี้ยแพง
อันนี้น่าจะใหม่
อันนี้ก็เป็นส่วนในการทำไวนิลแบบทำพวกป้ายอ่ะเอาป้ายอ่ะ
เกอร์
สติ๊กเกอร์ได้หมดเลยครับทุกคนอยู่สีได้หมดอยู่ที่ว่าคุณจะออกแบบมายังไงแล้วก็เนี่ยคุณนอนตรงนี้แหละ
ใช่เหรอมั่ว
จริง
มั่วแล้วเป็นร้านเกมมันจะมานอนตรงนี้ได้ไง
จริง
เฮ้ยกู
เอ้า
ห้องนอนดิ
เอ้ยกูเข้าใจเพราะว่าเรากูเปิดร้านเกมอ่ะกูนอนกูนอนกับพื้นปูปั๊บนอนเลย
เอาห้องนอนดิ
นี่ไง
เนี่ย
จริงไม่เขามึงปล่อยเช่าไงตอนแต่ก่อนอ๋อ
อ๋อแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เอ่อเดี๋ยวพาขึ้นไปดูอย่างที่บอกไอเนี้ยเพิ่งมาทำแต่ว่าตอนแรกจริงมันยาวและตรงเนี้ย จะเป็นที่ของกู มุมเอาไอ้ลูกเจ้าของก็ต้องเล่นมุมเท่อะถูกป่ะเบฟ
อ๋อ ใช่เหรอจริงเหรอ
โต๊ะแบบไอ้นี่นั่งได้คนเดียว
โต๊ะมุม
อ่าฮะ
ใช่มันก็เป็นอย่างนี้
อ่ะแบบรู้กันมันจะรู้
อ๋
ใช่มันจะรู้เข้ามา
กัน ใครนั่งนี่เออเอ้ยนั่งได้ไงพี่
อ
เออ
ของผมนะ
เออ
ดึงด้วยว่ะต้องดึงด้วยว่ะ
แล้วก็ตรงนี้ที่บอกกับทุกคนตอนแรกตรงเนี้ยเป็นเพย์ เล่นฟีฟ่าแต่ว่าเพย์เป็นหยอดเหรียญชั่วโมงละเท่าไหร่พี่
นับเวลา
สิบบาทมั้ง
มีคาราโอเกะไหม
ร้านเกม ร้านเกม
อ้าวรวม ไม่ก็เห็นเปิด เอออ่ะมีเพลงก็ต้องมีคาราโอเกะนะ
เอ้ยแต่แต่สมัยนั้นอะ คาราโอเกะไม่รอดนะคาราโอเกะจะโดนเมเจอร์กับพวกโบลิ่งอะเอาไปหมด
วัยรุ่นเขาไม่โบกัน
เออน้องยศโบเป็นเปล่า
เอออยู่บ้าน อยู่บ้านนอกอะ
แย่เลย
เฮ้ยไอวินบ้านเราทีเอสสี่คนเนี่ยวะ
เอ้ย
โอ้โหเป็นล้าน
เอาไปหน่อยวะ
เอาไปหน่อย
เอาเอาไปอันหนึ่งวะ
เอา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 
เดี๋ยวไปให้อันหนึ่งแล้วไปห้องนี้
อันนี้คือที่ที่พี่เป็ดมาถ่ายคลิปบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบยังไม่เคยเล่าละเอียดว่าแบบแต่ก่อนเป็นยังไงมาถึงก็เป็นเป็นร้านปิ้นเลยอ่ะอันนี้เป็นห้องพ่อนี่ยูทูบเบอร์เก่าพ่อกูนี่
อ่า
อุ้ยเล่นกล้อง
อยู่ไม่ตอนถ่าย YouTube ไงสมัยแบบสมัยกูจะ
พ่อพี่เป็ดเหรอหรือพี่เป็ด
เอาไปช่อง YouTube ไปแนน
เฮ้ยเอาว่ะ
ต้มตำจุดจวดพริกพันเม็ดอารมณ์เดียวเผ็ดร้อนสไตล์โจโจ
เฮ้ยคนดูตั้งหกพันสองนะ
สองสองหมื่นสองหมื่นซับมา
คอมเมนต์เขียน
เย็ด
แต่ไม่ทำนานแล้วไม่ทำนานแล้วประมาณ
แล้วใครตัดให้อ่ะ
ตัดเองพ่อกูเคยเป็นตัดต่อช่องสาม
ไอ้ชา
นี่ย้อนประมาณเอาว่าพ่อกูแฉกูแต่ว่าไม่อยากเปิดเลยเดี๋ยวคนไม่เห็นเยอะ
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
เห็นพี่เป็ดเหรอ นี่พี่เป็ดเหรอ
เชี่ยมาอย่างไกลอ่ะ
เออหัวยังหลิมอ่ะ เอ้ยเจ๊น้ำตาเหรอ
อุ้ยไม่นี่วะวิน
เฮ้ย ของดีนะ
ไม่มีกล่องโกโปรเลยโกโปรเราขาดไปที่สตู
ผมว่าพ่อพี่เป็ดอ่ะเป็นคนที่ซ่อมได้ทุกอย่างเพราะว่าขนาดพับลมยังโม้ย
พ่อกูชอบซ่อม ชอบซ่อมซ่อมทุกอย่าง
พี่เป็ดลองเปิดดิ
ไอ้ชา ผมบอกเลยทุกคน
เย็ดฟันแขนมาเนี่ย
กระสั่นอ่ะกะกะกะ
แต่ห้องนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก
ขึ้นไปห้องนอนเองเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีไหมเดี๋ยวพาไปแล้วไม่ไม่น่ามีแล้วครับทุกคนตอนนี้เป็นงี้แล้วแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นห้องแต่ว่าตอนนี้ไม่น่ามีแล้วทุกคนเพราะว่า
อ๋อรื้อหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่เรื่องหมดแล้วแล้วก็นี่เคยทำหอมีมี เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้า
แล้วก็นี่เป็นที่อาบน้ำสมัยก่อน
พี่น่ากลัว
นี่ เก่า อ่ะตรงเนี้ยแต่ก่อนอาจจะเป็นที่นี่ทุกคนเก็บเอกสารไง
อุ้ย
เฮ้ยมึงเห็นมึงเห็นเครื่องหยอดเหรียญป่ะ
อ๋อนั่นไงเครื่องเครื่องหยอด เฮ้ยเครื่องหยอดพี่เป็ด
มึงเห็นเครื่องหยอดเหรียญป่ะ
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่คือความตื่นเต้นนะครับผม
ดูดินี่นี่
เฮ้ย
มันแปลว่าไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวแบบว่าเยอะมากแปลว่าพี่เป็ดต้องมีเพย์เยอะ
เฮ้ยแล้วยังมีเหรียญอยู่ปะ
ไม่มีแล้วออกแล้วอย่างนานนะพ่อกูยังเก็บอ่ะโอ้ดูวีเครื่องอ่ะ
จัดๆอ่ะ
โอ้พ่อพี่เป็ดเก็บจริงว่ะ
ไม่ได้เก็บเว้ยเขาเรียกว่าทิ้งลืมแล้วก็จริงว่าผมไม่เคยขึ้นชั้นสามเลยนะ
ลองลองลองขึ้นไปดู
ออกก็เก็บของขึ้นมาได้ได้ขึ้นได้ไอ้เบฟเบฟเคยเจอจำนี่ได้ป่ะ
คอมตู้อะ
ห้องสมัยก่อนทุกคน
คอมสมัยก่อนมีข้างหลังอะ
ไอ้จ้า เจ้าเต่า เจ้าเต่า
อุ้ยซัมซุงนะ
สมัยผมเนี่ยเขาเรียกว่าตู้ปลา
เนี่ยโพสพายเก็บไว้ใช้
อ่าตัวใหญ่ไฟ
เออบางทีมันใช้ได้ก็เก็บไว้ใช้พ่อผม
ไอ้นี่อะไรอ่ะพี่เป็ดมีเยอะมากเลยอ่ะ
ห้องพิสูจน์หลักฐานนี่คือตัวอย่าง
กูสับฟัง
แป้นทองเหลืองน่าจะเป็นอุปอ๋อพวกตาปั๊มป้าตาปั๊ม
อ๋อเก็บไว้ก่อน
เออไม่กูแล้วกูก็ไม่รู้ลืมหรือยัง
แล้วห้องนั้นน่ะ
ไม่ใช่ใช่พี่เป็นตาปั๊ม
ห้องเนี้ยอย่าเปิดมั่วซั่วไอ้ฟ้า
เออฟ้าผมไม่เคยเข้าไปฝั่งนั้นเลยนะ
ไม่เอาไม่เข้าดีกว่า
มีอะไรไหมครับจบเลยไหมครับพิธีกร
ทำไมว่าพี่เป็ดมีน้อยจัง
ได้ไม่มีอะไรเพราะว่าตอนตอนแบบอยู่วัยรุ่นสมัยวัยรุ่นอ่ะติดเกมเพราะว่าคนเล่นเกมอ่ะเขาก็นอนตรงคอมเพื่อนอน
อ่า แล้วแล้วพวกเก้าอี้อ่ะ
แต่ก่อนมันเก้าอี้ร้านเกมไม่ได้มันไม่ได้
มันมันมันไม่ได้
เอาเหรอ
ดีเว้ย
มันเป็นอย่างนี้
มันมึงคิดว่าเก้าอี้ gaming เหรอ
เออไม่เป็น
บางวันก็
นี่
บ่อ
บางที่เป็นอย่างนี้เว้ย
เอาเหรอ
นี่
จริง
สมัยก่อนไม่มีเก้าอี้
จริง
gaming จะมีแค่ดีสุดคือเป็นโซฟาแต่เป็นโต๊ะตัวเดียว
เออ
อ๋
แต่ทุกร้านอะเนี่ย
ใช่
อ
สมัยหนูอะมีสมัยเรามี
เออ
มึงจะขิงว่ามึงเด็กเหรอ
ใช่สมัยหนูอะมีเก้าอี้ gaming แล้วร้านเกม
มึงคิดว่ามึงเด็กเหรอ
เออมีแล้วหนูก็เดินอ๋อ
เนี่ยแหละเก้าอี้เล่นเกม แล้วก็แต่ก่อนมีตู้โค้ก
แล้วไปไหนล่ะ
อ๋อก็กูเลยติดโค้กไง เฮ้ยแล้วก็แต่ก่อนนี่บ้านกูขายหัวลอตเตอรี่นี่ตรงนี้เลยแนน
เปิดแผงเหรอ
มึงเห็นหน้าปากซอยป่ะนี่
ยามเลยเหรอเวอร์บ้าใครจะมาซื้อ
เต็มมึงเห็นตลาดป่ะสี่กิโลอ่ะ สองด้าน
โอ้โห
จริง มึงหากูโกหกไอ้ สมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อนนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เท่านี้มันนอนไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่นานแล้วแล้วห้องมันก็
ค่ะ แหมพอบ้านตัวเองไม่ยอมให้นอนดูดูดู
แม่ มันมีเรื่องนี่ไงเดี๋ยวพอไปรีวิวเยอะเดี๋ยวแบบ
อ่าโอเค ใช่ใช่ใช่
อ๋อคนมาอีกเออปิดก่อน
อันตรายอันตรายครับอันตราย พี่ดูกระไรสีหรือเปล่า
ไปเอาอีก
ไม่เอา
ไม่ไม่หยุดยังไง อย่าเพิ่งหยุดไม่ได้ระบบนี้คือกดแล้วปุ๊บไปเลยไม่มีระบบหยุดส่วนสามารถทีมงานก็ได้เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ว้าว
เราทำมา
จบละ
ร้องไห้ละจบละร้องไห้ละ
เยอะมาก นอกจากทุกคนเหลือเหลือแค่ไม่กี่คนครับเหลือแบบตอม
ต่อต่อนิด
เ
เดย์
หน่อย
ด
ไม่กี่คนแต่ว่าพอมีเรื่องบะบุกรุกบ้านเนี่ยก็ก็ไม่อยากจะแบบทำ
ค่ะ
พี่เป็ดพี่เป็ดเป็นห่วงว่าเดี๋ยวแบบ
คลิปแล้ว ใช่มันเป็นเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้มุมอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าจบนี่แล้วกันอี
ใช่ อืม
พี ที่แปดเดี๋ยวแถมให้ อี พี หนึ่งแล้วกัน
มีด้วยเหรอ
มี อี พี special
ถามจริง
เอาแนนมาบ้านพี่แล้วว่า
อ๋อ
แล้วไปบ้านแนนได้ไง
อุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่ห้อง
เดี๋ยวคนบุกรุกโจรที่ใต้อะน่ากลัวกว่าที่นี่เยอะ
โอ้บ้านมึงมีปืนบ้านมึงมีปืน ภาคพิเศษเดี๋ยวไปบ้านแนนครับแล้วก็ spoil ไปสืบมาแล้วบ้านแนนอ่ะมันมีฟาร์มวัววัวโดนกูแน่ซอยจุก็มีนะเตรียมตัว
ได้พี่
อ่ะก็เดี๋ยวเราเราติดตามแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะบอกไม่ได้ครับว่าช่วงไหนเพราะว่าช่วงเนี้ยที่ใต้มันมีเรื่องพายุ
ฝนตก
ฝนตกมันทำให้การถ่ายทำยากครับทุกคน
อุ้ยน่าจะอีกนาน
ไม่นานกูเช็คกูตุตลอด
อุ้ยนาน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเช็คกูเช็คกูกูตุตลอดไม่ต้องห่วงน้อง
เอ้ยอยากไปบ้านไฟฟ้าที่ชนบ้างอะ
ว้า ว
ไม่มีขายไปแล้ว
ที่ชลบุรีอะ
ขาย
ใช่เหรอ
แหมมึงยังกลับอยู่เลย
ไปแล้ว ขายไปแล้ว
มึงยังกลับอยู่เลย
ขายไปแล้วอย่า
อีพี พิเศษสอง สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับก็สำหรับแมวมาเดี๋ยวสแกนช่องแพรลาครับเพราะว่าลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ชอบดูสุดความไม่ทีมงานเพราะว่าวิวดีหมดเลย
ค่ะ ใช่ทุกคนชอบมากไม่รู้ทำไม
แบบ เกือบล้านหมดไม่ก็ล้านหมดเลยครับมันก็ขอบคุณมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับกับซีรีส์เยี่ยมบ้านทีมงานเฮ้ยหรือหรือซื้อบ้านให้ทีมงานดีวะ
ไม่เป็นไรมีแล้ว
โอ้โหรวยดูดิรวยรวยรวยป่ะรวยป่ะ
อ่ะอ่ะงั้นเอาเอา
ฮะ
ซื้อ
ไม่ให้
ใครจะมาปิ้นอะไรนะคะทุกคน สุวรรณชัยนะใช่ปะ
อะไรสยามคอนเซปต์
เอามึงไปจำไปชื่อมาจากไหน
เอาแต่แมปที่ส่งมาในแมปไง
ข้างๆ
โอ้ย
เขาแบบข้างๆมา
มาได้ค่ะแต่แพงหน่อยแพงกว่าร้านอื่น
ลอย
อ๋อหรือบอกว่ามามาจากช่องพี่เป็ดรถเหรอ
ไม่ลด
Ananped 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 Yeah.